ต้องขอขอบคุณท่านดร.พรพินสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะกับประเด็นต่างๆที่มาเรียนจะให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบในวันนี้ด้วยค่ะท่านผู้ชมคะเราไปต่อเนื่องกันนะคะกับท่านดร.เกศทิพย์สุภาวานีท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะที่ในวันนี้นะคะท่านจะพาเรานั้นไปดูการบูรณาการต่อยอดองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริสู่เยาวชนในสถานศึกษาที่โรงเรียนวัดกระทุ่มโสมประชาสรรค์จังหวัดฉะเชิงเทราสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต1รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกับท่านดร.เกศทิพย์สุภาวานิชกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่โรงเรียนวัดกระทุ่มสมประชาสรรค์สพป.ฉะเชิงเทราเขต1นะคะ สิ่งที่เราเห็นวันนี้เป็นโรงเรียนที่ทั้ง Connect ED ประชารัฐ รวมทั้งสิ่งที่เราจะมองว่าการเกิดประโยชน์จากการที่ได้ดำเนินการและลงสู่เด็กนะคะ เห็นเลยว่าเด็กมีอาชีพ มีทักษะชีวิต แล้วก็ทั้งหมดเลยบนพื้นฐานของความเป็นคนดีนะคะ สิ่งที่เราได้พบและได้คุยกับทางท่านผอ.เรามาคอยฟังดูว่าเรื่องเหล่านี้นำมาสู่การจัดการเรียนการสอนอย่างไร เชิญท่านผอ.ค่ะ
ค่ะจากการที่โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการขยายผลองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริสู่เยาวชนนะคะ โรงเรียนได้ขยายผลโดยการร่วมกันประชุมวางแผน แล้วก็มีการวิเคราะห์ตัวชี้วัดตามมาตรฐาน แล้วก็ลงสู่กระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ Active Learning นะคะ โดยให้เด็กๆสามารถนำความรู้ที่ได้กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันที่บ้านได้ค่ะ
ได้ทราบข่าวว่าไทยเบฟนำรถโมบายมาที่นี่ด้วย มีทั้งเรื่องของสื่อต่างๆ แล้วก็องค์ความรู้ที่สำคัญในโครงการพระราชดำริ แล้วก็ทางคุณครูได้จัดกระบวนการเรียนการสอน ซึ่งเราเห็นเลยว่าไม่ใช่จบแค่โมบาย แต่นำไปทำให้เด็กเนี่ยได้ปฏิบัติจริง ได้ดูสื่อต่างๆ เพิ่มเติม เพื่อต่อความรู้ที่ถูกต้องลงสู่การปฏิบัติ มีการให้เด็กเนี่ยใช้ฐานปลาพาเพลินถูกไหมคะ แล้วต่อเนื่องจากนำตรงจุดนี้ไปทำที่บ้านด้วยนะคะ ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่น่าสนใจในทางหนึ่งเรามาฟังว่าทางเขตพื้นที่การศึกษาว่าอย่างไรบ้าง และนำสน.มาช่วยอะไร จึงทำให้เกิดสิ่งที่ลงสู่ผู้เรียนด้วยองค์ความรู้และเต็มไปด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้บ่มเพาะผู้เรียนได้ เชิญท่านผอ.เขตค่ะ
ครับ ก็จากการที่ได้รับความร่วมมือนะครับจากการขยายผลโครงการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต1ก็น้อมนำ หลักการของสพฐนั่นก็คือเน้นการเรียนการสอนโดยใช้ Active Learning แล้วก็มีการบูรณาการตัวชี้วัดนอกห้องเรียนให้มาเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญในการจัดการเรียนการสอน เมื่อไทยเบฟนำรถโมบายมาทางสำนักงานเขตก็นำ ทีมคณะศึกษานิเทศเข้ามาช่วยโรงเรียนในการคลี่ตัวชี้วัดเพื่อที่จะให้ลด เวลาเรียนในห้องเรียนแล้วก็บูรณาการตัวชี้วัดลงสู่ผู้เรียนได้โดยการปฏิบัติจริงแล้วก็มีการวัดผลแบบบูรณาการเป็นไปตามที่สพฐกำหนดเพื่อมุ่งประโยชน์ให้ผู้เรียนเป็นสำคัญครับ
ค่ะตรงนี้คือ Active Learning ต่อยอดเป็นห้องเรียนรวมรายวิชานำไปสู่การประเมินผลและจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ครบถ้วนสมบูรณ์เรื่องนี้นะคะสิ่งที่เป็นไปตามตัวชี้วัดต่างๆเป็นเรื่องของคุณครูในการจัดกระบวนการเรียนรู้คราวนี้ในมุมมองของไทยเบฟเนี่ยค่ะซึ่งทำให้เด็กพวกนี้ได้มีโอกาสผ่านเข้ารอบรายการ Win Win War Thailand OTOP Junior เด็กตัวน้อยกลายไปเป็น OTOP Junior แล้วมีความรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่ได้มาโรงเรียนนี้แล้วได้ดำเนินการในเรื่องขององค์ประกอบทั้งเรื่องของทักษะชีวิตทักษะอาชีพรวมทั้งมองเลยว่าเด็กพวกนี้คือคนดีสู่สังคมค่ะ
สำหรับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนเองนะคะ ก็ชื่นใจค่ะที่เราได้เห็นผลผลิตของเรานะคะ ซึ่งพวกเราเองนะคะ บริษัทไทยเบฟเนี่ยก็ได้สนับสนุนเกี่ยวกับทักษะการลงมือทำปฏิบัติจริง เพื่อตอบสนองการเรียนการสอนของโรงเรียนด้วยค่ะ
สิ่งที่เราได้พบคือเด็กตัวน้อยแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนแต่สามารถที่จะรู้ว่าแต่ละคนทำหน้าที่อะไรและทำหน้าที่ตรงนั้นได้อย่างเต็มที่ฝ่ายการตลาดฝ่ายผลิตแล้วก็มีการฝ่ายที่ออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆเราจะเห็นเลยว่าเรื่องของบัญชีก็เช่นกันเด็กสามารถที่จะรู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์สำหรับการขายต้นทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่แล้วแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์สำหรับที่จะเอาลงทุนหรือสำหรับที่จะปันผล เรื่องเหล่านี้ลงสู่พฤติกรรมเพราะจากการทำ Active Learning ต่อยอดได้รับทั้งความรู้การปฏิบัติบ่มเพาะในสิ่งที่ควรจะบ่มเพาะแล้วกลายไปเป็นสิ่งที่ทุกคนมุ่งหวังและภาคภูมิใจด้วยกันต้องขอบคุณทางไทยเบฟเวอเรจนะคะรวมทั้งท่านผอ.เขตพื้นที่การศึกษาที่สนับสนุนทางท่านสน.มาร่วมกันทำให้องค์ความรู้อันนี้กลับเข้าสู่ห้องเรียนและการกลับเข้าสู่ห้องเรียนเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการเด็กเรียนรู้อย่างมีความสุขและเก่งแล้วก็คิดต่อยอดได้ให้กับชุมชนทางผอ.โรงเรียนปฏิบัติได้ดีมากคุณครูทุกคนนะคะมีการดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอนและลงสู่การประเมินผลนั่นคือการร่วมมือกันที่ทำให้เด็กของเราได้องค์ความรู้ที่มีความหมายและตรงไปตามกรอบของตัวชี้วัดและมาตรฐานการเรียนรู้รวมทั้งมีสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน กลายไปเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่สำคัญที่ทำให้ตอบหลักสูตรชาติตอบสนองของนโยบายทุกๆคนได้เป็นอย่างดีเราเห็นเด็กตัวน้อยนะคะที่ทำโอท็อปจูเนียร์เด็กภาคภูมิใจผู้ปกครองภาคภูมิใจแล้วที่อื่นเป็นอย่างไรเชิญติดตามชมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอาจรีสัทวิจารณ์ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับโครงการในพระราชดำรินะคะรถโมบาย จากการที่ได้ให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ ความรู้เรื่องดินจากรถโมบาย ก็เอามาต่อยอดขยายผลเป็นองค์ความรู้ในชั้นเรียนในสายชั้นป .1 นะคะ ด้วยการให้นักเรียนนะคะ ส่งคลิปดินของนักเรียนที่อยู่ภายในบ้านนะคะ ว่าเป็นลักษณะอย่างไรส่งมาให้คุณครู โดยได้ความร่วมมือกับผู้ปกครองนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนออกมาอภิปรายสรุปผล เมื่อได้รู้ว่าส่วนประกอบของดินที่บ้านเป็นอย่างไรแล้ว ก็ได้ให้นักเรียนนะคะสำรวจดินภายในบริเวณโรงเรียนของเรา ว่าดินภายในบริเวณโรงเรียนของเรานั้นเป็นอย่างไร ซึ่งครูก็ได้ให้นักเรียนทำเป็นกลุ่ม 2 กลุ่มนะคะ ผลที่ได้ออกมาคือนักเรียนพบเศษซากพืชนะคะ เปลือกหอย แล้วก็ไส้เดือนนะคะที่อยู่ภายในดิน หลังจากนั้นให้นักเรียนออกมาเขียนนะคะ เป็นแผนผังความคิดต่อยอดนะคะว่า ดินที่นักเรียนเจอในโรงเรียนนั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง และก็ให้นักเรียนสรุปผลร่วมกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นพานักเรียนไปชมแปลงปลูกมะเขือของโรงเรียน ซึ่งเป็นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และให้นักเรียนร่วมกันสรุปนะคะว่า พืชที่เราใช้ดินภายในบริเวณโรงเรียนของเรานั้นเป็นอย่างไร หลังจากนั้นให้การบ้านนักเรียนโดยให้นักเรียนไปถ่ายคลิป โดยการนำแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ว่าภายในครอบครัวได้ดำเนินการไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร ซึ่งนักเรียนก็ได้ถ่ายคลิปออกมานะคะ ตัวอย่างเช่นตะไคร้นักเรียนบอกว่าเอามาทำต้มยำนะคะ ชาอมนักเรียนเอามาทำชาอมไข่ทอด มะม่วงเอาไว้เก็บขาย แล้วก็ส่วนหนึ่งนำมาเป็นอาหารภายในครอบครัวค่ะ การต่อยอดของเรานะคะ ซึ่งต้องได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ผู้ปกครองให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เป็นแรงจูงใจให้นักเรียนนะคะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และก็นำความรู้ที่ได้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันและในครอบครัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดารณีมาประโคนนะคะ เป็นผู้ปกครองของเด็กชายประวรค่ะ ก็คือหลังจากที่เด็กชายประวรนะคะ กลับมาจากโรงเรียนก็จะคอยมาดูดินที่บ้านค่ะว่าดินที่บ้านเนี่ย มันมีอะไรอยู่ในดินบ้าง มันแข็งไหมวันนี้แข็งไหม หรือวันนี้เป็นดินแบบไหน แล้วก็มีอะไรอยู่ในดินบ้างค่ะ แล้วก็จะคอยดูพวกต้นไม้นะคะ พวกใบกะเพราต้นกล้วย ต้นชะอมนะคะ ว่าวันนี้ได้รดน้ำไปหรือยัง แล้วก็วันนี้ทำเมนูอะไรจาก ผักที่ปลูกไว้นะคะ